ทร มานานแล้วก็มีโอกาสก็จะแวะมาเยี่ยมเยียนดูนักมวยนะครับ คือปกติก็เป็นคนชอบดูมวยอยู่แล้ว ก็ อยากฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ใครที่ได้ยินข่าวว่าเกี่ยวกับของค่ายสอสมหมายอขวัญเมือง รับงานนอกงานในยังไงแจ้งผมนะครับ รบกวนนะครับ ผมไม่อยากให้มีชื่อเสียงที่ไม่ดีสำหรับค่ายค่ายนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ท้ายสุดสุดท้ายแล้วทิ้งท้ายแล้วลูกพี่อยากจะขอบคุณใครก่อนเลยคนแรก
สมหมายต้องขอขอบคุณนะครับท่านเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลประธานบริษัทเวทีมวยราชดำเนิน และ คุณไพบัญญลักษณ์นายสนามมวยราชดำเนิน และคุณกิตเชี่ยวสกุลที่มอบงานให้สมหมายทำงานใหญ่ๆเขาชอบมอบให้สมหมายทำตลอดต้องขอขอบคุณ ขอบคุณคุณทรงชัยเลยครับ
ครับที่
เทมวยมาให้
โอ้โห
เที่ยวนี้สมหมายพูดง่ายๆแทบปะทะคุณพลวันทรงชัยเจ็ดคู่เต็ม
จำจำทั้งนั้นเลย ถูกต้องครับ
เจ็ดคู่เต็ม
ครับแล้วก็เอาเลยครับพี่อยากให้พี่เชิญชวนแฟนมวยในวันที่ ยี่สิบเก้า ให้มาดูศึกสอสมหมายนะครับซึ่งเป็นวันนั้นเนี่ยทางด้านเขาทรายกาแล็กซี่ครับจะมา มอบ
วันนั้นมีเขาว่าเขาเชิญเยอะนะ
นะ
มีองคมนตรีและพลเอกพิจิตรกุลวานิชและดารามารับบริจาค และทางสนามก็จะบริจาคอีก
อ๋อ
อ่า อ่าเขาจะมอบแหวนเพชรให้ ให้เขาทราย
โอ
นะว่าเป็นนี่แน่นโอ้เขาว่าแล้วจะเอาคนที่เป็นประธานจัด
้
ทั้งสิบเก้าไฟมาด้วย วันนั้นนะครับวันที่ยี่สิบเก้าสมหมายจัดให้เต็มที่ คู่มวยอาจจะไม่ดังอย่างที่เราคาดคะเนหวือหวาแต่ลงมาดูว่าสมหมายประกบและชกกันออกมา
หรือหวาใช่ครับ
ราคาจะห่างและแพงไหม
อืม
นี่วันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับอยากเชิญแฟนมวยทุกท่าน ที่ว่าสาวกคุณทรงชัย
อ่า
แล้วก็แฟนมวยสอสมหมาย
ครับ
ได้มาดูนานๆมีทีนะครับเนี่ย
อ่า
ผมว่า ซึ้งใจเหลือเกินนานๆโปรโมเตอร์ระดับบิ๊ก บิ๊กอย่างนี้จะให้มวยสมหมายมาถึงขนาดเนี้ย นะครับก็อยากเชิญแค่นี้ครับไม่มีอะไร
ครับ
ก็ให้ พูดมันก็ซ้ำซากนะมาดูศึกสอสมหมายมาดูอย่างนี้
เออ อ่าอ่า
ให้เขามาดูเองดีกว่าดีไหมพี่โก
ครับ ถูกต้องครับเมื่อฉะนั้นวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็ขอเชิญแฟนมวยทุกคนนะครับมาพิสูจน์สายตาคู่มวยถึงจะไม่ใหญ่โตครับแต่ผมเชื่อได้ว่าคู่มวยอย่างท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้การฟิตซ้อมของค่ายสอสมหมายแล้วน่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนเพชรบ้านแขกใครเป็นแฟนเพชรอู่ทองใครเป็นแฟนพญาเสือดำผมเชื่อได้ว่าวันนั้นจะต้องมาให้กำลังกำลังใจเด็กสามคนนี้เอาละครับยังไง
โอเค
ก็คงต้องลาไปก่อนนะพี่นะ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ทัศมาลีคลองจันทร์ <laughs> ไม่เกี่ยว เอาคู่มวยของสอสมหมายมาสักนิดนึง
ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวเลย คือทางด้านเสี่ยสมหมายนะครับ
<laughs> ครับ
เล่นเข้าไปในเวทีนี้เล่นง่าย เพราะว่าเสี่ยสมหมายเนี่ยเขาจะอยู่มุมแดงตลอดเลย
อืม
ส่วนน้าทรงเนี่ยน้าทรงของเราเนี่ยอยู่มุมน้ำเงินไป
ยกทีมครับ ทรงชัยรัตนสุบรรณพานักมวยในคาถานะ
ครับ
เข้ามาเจอกับของศึกสอสมหมาย ดูสิใครจะเป็นอันดับหนึ่ง
คู่เอกวันนั้นนะครับก็อย่างที่ได้เห็นทางภาพนะครับขุนศึกเล็กอขวัญเมืองพบกับเมธาวิน
ครับ
เกียรติยงยุทธ
ครับ
นะครับแล้วก็มีอย่างเพชรอูทองอขวัญเมืองกับเมธีเกียรติปทุม
ครับ
ชาติชายเกียรติยงยุทธครับพบกับทางด้านนาคาแก้วสำริดมวยคู่นี้ คุณอายุแปดสิบคุณก็เข้าไปดูได้
สามครั้งแล้วที่เจอมา
ใช่ฮะก็
ครั้ง ครั้งแรกไอ้เนี่ย
นาคาชนะน็อกครั้งหนึ่งแล้วก็ชาติชายชนะน็อกครั้งหนึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านนาคาชนะที่ช่องสามโดยมีเซียนมวยของเราเนี่ยเสียชีวิตลงเสี่ยสมหมายบอกว่าโอเคในเมื่อถ้าเกิดว่าใครดูมวยคู่นี้ถ้าเสียชีวิตลงไปเอาไปห้าแสน
<laughs> ครับ อืม อืม
สดๆเลยจะอายุแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งก็ดูคู่นี้เสียชีวิตก็เอาไปห้าแสนนะครับแล้ว
เอาไหมบอลหน่อย
ผม ว่าจะพาคนแก่ไปดูตั้งสามสี่คน
<laughs> พี่ศรีเมืองเขาบอกไงวะ
เอาแบบ ว่าไง
ให้พาพ่อตาแม่ยายไป ที่มีมรดกเยอะๆ เอาไปดู เพราะดูเดือดมากคู่นี้
ใช่ครับผมเชื่อว่าคู่นี้ไฮไลท์แน่
ครับ
แล้วก็มีอย่างเพชรจินราชสอสมหมายนะครับพบกับทางด้านดังสอเพลินจิต
อือหือ
อัตพลพิทักษ์เมืองแคนกับเพชรสยามจิตเมืองนนท์นี่ของพี่อ้วน
ครับ
แล้วก็เพชรบ้านแขกพบแสงดาวเล็กแสงดาวแล้วก็พญาเสือดำครับแหมเด็กคนนี้ น่าติดตามครับพบเพชรเงินทองผ่องจำเนียนและศักดิ์นรินทร์ศิษย์ซ้ออึ่งที่ยังสะกดคำว่าชอช้างนอนหนูสระอะไม่เป็น
อืม
พบกับพิชิตชัยอบตกำพลีนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี้ครอบครัวมวยรายวันของเราทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่เหนือใต้อีสานออกตกเนี่ยมาเป็นกำลังใจให้เสี่ยสมหมายกันเยอะๆเพราะว่าเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยแต่ละครั้งนี่นะไม่ได้หวังผลกำไรหรืออะไรเลยอยากจะเอาผลิตผลงานดีๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับ อืม สู่สายตา
ให้ ให้กับท่านผู้ชม
ครับ
ได้ดูแล้วก็ได้เสียกันในบนล็อก
ครับ
เชื่อไหมทางด้านเสี่ยสมหมายเนี่ยผมได้คุยกับเขาแล้วเขาบอกมาเหอะโกจะให้ผมจัดใหญ่จัดเล็กยังไงเนี่ยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนสองร้อยบาทตลอด
อืม ครับ
จัดทีแรกก็สองร้อย สองร้อย สองร้อย สองร้อยตอนตอนหลังๆเนี่ยเสี่ยหมายเขาบอกว่าจัดตามประเพณีเขาไปเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา
มันน่าเกลียด
อ๋อเด่นมั่งอยากดังมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยก็เลยจัดตามราคาตามที่โปรโมเตอร์ทุกคนที่จัดไป
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับย้ำอีกครั้งครับ
นะครับ
เป็นการยกนะครับ ยกทีมนะครับ สอสมหมายกับวันทรงชัยปะทะกันครับ
ครับ
ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ราชดำเนินครับ มวยต่อย หกโมงครึ่ง เป็นวัน
ชูเกียรติของอดีตแชมป์โลกนะครับก็คือทางด้านเขาทรายกาแล็กซี่ครับ
เชิดชูเกียรติ ครับ
นะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะทีมงานเราจะเอาภาพของเขาทรายเนี่ย เอามารวบรวมแล้วก็ออกสู่สายตาท่านสัก สักสี่ห้าทีเอาบอกความยิ่งใหญ่เขาทรายมาให้ดูกัน
ครับก็ ใครที่จะไปเสี่ยงโชครายการศึกสอสมหมายวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับก็ติดตามมวยรายวันตลอดเราจะมีภาพการฟิตซ้อมไม่ว่าเมื่อวานใครนะหนุ่ยปอหนุ่ยใครเมื่อวานนี้ไป
ใช่
อ๋อวันชาติชายเกียรติยงยุทธแล้วก็เมธาวินเกียรติยงยุทธครับ
สิงห์ก็ใครมา อ่า อื
นาคามีไหม
ม
มีครับที่ค่ายแก้วสำริด
โอ้โห เอาละ
ตามไปเกาะติดมาแล้วครับ
ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะทยอยออกแล้วกันนะหัวหน้า
ครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงวันพฤหัสเลย
ครับ
จัดเต็มสำหรับศึกสอสมหมายนัดประวัติศาสตร์ครับนัด เชิดชูเกียรติเขาทรายกาแล็กซี่
ครับเบรกแรกก็ขอขอบคุณนะครับนี่ครับเซียนชาเจ็ดสีนะครับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็รีบไปเป็นกันนะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์นะครับโรบคอปช่วยอ่านนิดนึงสิ อ้าวงงอีกศูนย์ แปด หกนะครับศูนย์ หก สอง สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ระบบ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ตองหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะครับอย่างในหน้าจอทีวีของท่าน เนี่ยช่วงนี้โทรไปได้เลยไหมโทรได้เลยนะโทรได้เลย
ได้ครับโทรไปเลยครับแล้ว
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
นี่ครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าทัศมาลีทองจันทร์ของเรานะครับหญิงหนึ่งเดียว
ครับ
ที่ไปชกมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์เอเชียเนี่ยตอนนี้เข้าชิงทองครับเมื่อวานต้อนมวยจากหมวยจากจีนไปแล้วแหมสุดยอดจริงน้องขอให้ได้แชมป์ขอให้ได้เหรียญทองมา
ครับเดี๋ยวเราพักเบรกก่อนนะครับเบรกหน้าเราไปดูไฮไลท์ ของคู่แชมป์เลยชิงแชมป์เลย
ครับ
สิงห์มณีนะครับกับซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลแพ้ลูกไหนแพ้อย่างไรเดี๋ยวเบรกหน้าติดตามกันครับ
ครับ